อันใหม่ดูไปเอาแดงมาดิ
เฮ้ยเข้าได้แล้วนี้กูมีเรื่องคุยกับมึงไอ้เหี้ยในเรื่อง airdrop เมื่อกี้มึงเข้ามาคุยดิไม่ใช่มันมีคนบัฟเหี้ยอะไรอย่างมาเข้ามาดิ
ใช่
จากกลุ่ม5ก่อนที่จะดูว่ามันมีคน
กลุ่มห้า
กลุ่มห้าเหรอพี่
ห้าคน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 ไม่ต้องกลุ่มเอาห้าคนก่อนอยากดูเฉยว่ามีคน
แก้ไงวะ
ไม่แล้วมีเรื่องจะถามเมื่อกี้พอดีมันมีคนไปบัฟอะไรใต้ตีนใต้ตีนไม่รู้พวกเราหรือเปล่าจะถามเนี่ย
ใต้ดิน
ไม่พูดว่าใต้ตีนเลยสุดท้ายก็ใต้ตีนเหมือนเดิมประมาณเนี้ยกูก็เลยงงเป็นกิจกรรม airdrop ไอ้เหี้ยเราไปบัฟหรือเปล่าหรือพวกมึงคุยเล่นกับเพื่อนหรือเหี้ยอะไรกันแน่ เลยจะเอาให้ชัวร์ก่อนว่ายังไง
คันหนึ่ง
มันเป็นกิจกรรมไง
ครบ
ตอนนี้ห้าแล้วรวมแทน
แวนไม้ใช้75ป่ะขาด3ป่ะพี่ขาด3
เออใช่แบบ
ขาด1อ่ะพี่ขาด1
เข้านู่นเลยจากกลุ่มห้า
พี่โดขาด1พี่โด
กลุ่มห้า
ผมจะโดนนี่
ไม่แต่เมื่อกี้มันไปไม่พร้อมกันอ่ะวันหลังมึงเตรียมเวลาให้มันมาพร้อมๆเลยดิ
เดี๋ยวล่วงหน้าเดี๋ยวข้างหลังเซตเวลาล่วงหน้าไปเลยเพื่อน
มันบังคับเล่นเพราะว่า
กูก็ช้าด้วยกูก็ช้าด้วยเออกูก็ช้าด้วยเพื่อนโทษที
จับห้าเอ้ยฮัลโหลใครมา ออกหน่อยออกกลุ่มหน่อย
32
ขาด1พี่ขาด1
กลุ่มบล็อกขาด1
ออกให้ก็ได้เอา ไม่นั้นขาดไอ้เขียวฮัลโหล
33 33มึงยิงกันยังไงเนี่ย
ไม่กลุ่มนี้มันมี5คนแล้วมันมี
32
เป้มีเนี่ย
ไม่เจอยู่นี่เจอยู่นี่
แล้ว
ตัวนี่พี่ลาลำ
33 34 34ไม่เอามึงรวมคุยก่อนดิเอาอันนี้ก่อนดิ เอาไม่เป็นไรเอารวมก่อนดิเอารวมก่อนดิจะถามเนี่ยเมื่อกี้พวกมึงมีตรงใครที่อยู่ตรงที่กูตายปะคือมันเป็นกิจกรรมเว้ย คือกูไม่รู้ว่าใครพูดหรือเปล่าอ่ะมันอันนี้ถามก่อนเดี๋ยวว่าเป็นพวกมึงพูดหรือเปล่า
ผมอยู่
เออที่ได้ยินป่ะที่พูดว่าอะไรสุดท้ายก็ใต้ตีนเหมือนเดิมเออมึงได้ยินป่ะ ไม่คือกูอยากรู้ว่ามึงพูดหรือเปล่า มันเป็นกิจกรรม airdrop นะเว้ย คือกูอยากรู้แค่ว่าพวกมึงพูดหรือเปล่า ถ้ามึงไม่ได้พูดกูจะถามพวกมัน
ถ้าได้ยินแล้วไม่รู้ว่าเป็นใครก็ไม่น่าใช่พวกเราแล้วเราก็น่าจะรู้จักกันหมดอ่ะเราน่ารู้จักกันหมดอ่ะ
เออเพราะมันบอกมันพูดว่าสุดท้ายก็ใต้ตีนเหมือนเดิมเอาอย่างงี้ใครที่อยู่ตรงกูมึงได้ยินไหมล่ะ พูดถึงใครมันพูดกับใครล่ะ
ไม่แล้วถ้าใครได้ยินอ่ะจำเสียงได้ไหมเป็นพวกเราหรือเปล่า
เออมึงต้องได้ยินสิเพราะว่ามึงเอาไอ้ที่เพราะที่มันพูดก็คือมีพวกเราอยู่ตรงนั้นด้วยกูเลยงงว่าคือเราพูดหรือเขาพูด
ตอนนี้พี่ก็ฟังไอ้ซูเลยซูว่าไง
ฟังไอ้ซูว่านะ
ไม่คนที่พูดว่าใต้ตีนอ่ะแบบว่าเออสุดท้ายก็ใต้ตีนแหละคือฝั่งเอกพูดแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาใครเป็นคนเริ่มพูดก่อน
เออ
ก็ไปถามเอกกับพี่ว่าเขา
ถ้าอย่างนั้นนะถ้าเขาน่าพูดถึงกันเองป่ะถ้าซูบอกว่าฝั่งเขาพูด
ไม่ดิมันตีเราอยู่ดิ
ใช่มันตีกับเราอยู่ไงพี่แต่ไม่รู้ว่า
พี่ไม่รู้ว่าเราพูดหรือเขาพูดไงพี่ไม่รู้ว่าเราพูดหรือเขาพูดพี่ฟังเสียงไม่เคลียร์
มัน
แล้วพี่หูแว่วว่าเสียงไม่ว่าเสียงมันเบา
พูดเล่นกับเพื่อนมาพี่
เออว่าเสียงมันเบาว่าอะไรสุดท้ายก็ใต้ตีนอะไรอย่าง
เล่นกับเพื่อนป่ะ
พูดเล่นกับเพื่อนส่งเนี้ยมันน่า
ไม่เพราะมันเป็นกิจกรรมเว้ยคือที่จะบอกคือถ้าพวกมึงจะบัฟอย่าทำมันไม่ควร เดี๋ยวถามเฮียบางให้มันถามมา เฮ้ยบังไอ้บังกูฝากเรื่องหนึ่งเดี๋ยวพอดีเมื่อกี้ไปตรงกิจกรรม airdrop อะคือตอนแรกกูเข้าใจว่าน้องๆกูอะมันไปบัฟอะไรหรือเปล่าว่าตอนที่กูตายอะคือมันมีคนพูดมันเป็นกิจกรรมไงกูเลยถามมึงว่า
อ๋อกูได้ยินเหมือนกันไอ้ตรงที่กูตามวิ่งมึงไป
เออใช่ป่ะที่มันพูดอะไรสุดท้ายก็ใต้ตีนเดิมอะไรสักอย่างไม่รู้อะ
งงว่า เสียจากทางขวามึงอะไอ้ทางขวา
กูถามแล้วพวกน้องๆกูบอกว่า
มีรถแต่มันมีรถขับมาแล้วกูว่าใต้ตีนเหมือนเดิมเนี่ยกูถามน้องกูอยู่ว่าใครเป็นคนพูด
เออมึงถามเลยดิเพราะว่าไอซูก็บอกว่ามันก็ได้ยินมันตรงนั้นมันเป็นเหมือนมีแก๊งมึงกับแก๊งกูแต่ว่าแก๊งกูกูถามแล้วน้องก็บอกไม่ได้มีใครพูดนะ
ใช่
ก็เลยบอกมึงลองถามแก๊งมึงดิ
เดี๋ยวกูถามอยู่เมื่อกี้มันบอกมีใครพูด
คุยเล่นหรือเปล่าหรืออะไรก็ลองถาม
ไม่ที่กูจะถามคือหมายถึงว่ามึงคุยเล่นกันเองหรือมันรู้จักกันหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะกูมองว่าเป็นกิจกรรมไงอยากให้มันมานั่งบัฟกันอย่างนี้
แก๊งมึงมากกว่า ไม่ถ้าเป็นกิจกรรมเปิดมีคนนี้ปะล่ะเปิดดูแม่งไปเลย
ไม่จริงๆคือใช่มันเพราะเป็นกิจกรรมเพื่อน
กูได้ยินชัดเจนมากว่าได้ยินเลยว่าใต้ตีนเหมือนเดิม
เออใช่ป่ะได้ยินเหมือนกูใช่ป่ะเออมันพูดอะไรสุดท้ายก็ใต้ตีนเหมือนเดิมสักอย่างไงแหละ
ใต้ตีนเหมือนเดิมใต้ตีนเหมือนเดิม
เอออะไรสักอย่างไงแหละมึงลองถามฝั่งมึงให้เคลียร์ดิเดี๋ยวกูเคลียร์ฝั่งกู
โอเคเพื่อน
เออมันกำลังเคลียร์อยู่แต่ล่าสุดบอกว่าไม่มีนะ เราบอกเดี๋ยวมันเคลียร์อยู่เพราะว่าไอ้บังก็ได้ยินเหมือนกันเพราะว่าไอ้บังก็ยืนแถวนั้นเหมือนกัน
ได้เช็คชื่อเราไหมพี่ล่าสุด
เอามาเช็คชื่อเอาตามกลุ่มเช็คชื่อมาเร็ว
พี่เฉินครับ
กลุ่มเสียวกลุ่มเสียวอยู่นี่
กลุ่มม้ากลุ่มม้า
กลุ่ม
หรืออีกอย่างคือคนเขาขับผ่านแล้วเขาตีกันเปล่าวะไม่น่าเป็นไปได้ปะ
ไม่ถึงไม่น่าใช่พี่เฉินคนที่มันพูดมันวิ่งผ่านหน้าเรา
อ๋อไม่ใช่ไอ้เนี่ยอุ้มอยู่ในอยู่พี่เฉินพี่ได้ยินตรงรถแก๊งเราเปล่าใช่ไหม
เออใช่กูอยู่รถแก๊งเรา
อ่ะถ้ารถแก๊งเราไอ้สัตว์ไอ้เนี่ยอุ้ม GC อยู่มันอยู่ในไฟเราน่ะ
เอาเหรอ
เออ
ทางใช่แหละ
โอ้จะบอกไม่ดีเนาะ
ไม่พ่อมือกลุ่มกูกี่คนเนี่ยไอ้เหี้ยโลพ่อมึงกี่คนในกลุ่มกูอ่ะ
กลุ่มปะเนี่ย
ใช่ไหมสรุปคือเป็นเสียงคนอื่นใช่ไหม
ไม่มันมี NTR รถสี่อ่ะอุ้ม GC อยู่พี่
เมื่อกี้กูเห็นไอ้กิวอยู่ตรงนู้นอ่ะ
อ๋อก็แปลว่าเขาด่ากับบัฟกันอยู่
ใช่ครับไม่เพราะว่าไอ้ NTR อุ้ม GC มารถสี่ผมจำได้จอดไอ้นี่เลยผมตายอยู่อ่ะผมเห็น
เออกูอยู่ตรงรถเราเลยกูอยู่ตรงรถเราเลยตรงรถเราเลย
นั่นแหละใช่นั่นแหละใช่
โทรบอกพี่บังเลยพี่
ใช่งั้นไอ้ NTR กับไอ้นี่เราพี่ GC เรา
แล้วแต่มึงเลยเพื่อน
ฮัลโหลไอ้บัง
เสี่ยวหรือเสี่ยว
สรุป <laughs> เคลียร์แล้วเพื่อนมันเป็นช็อตที่เราอยู่ตรงรถกันใช่ไหมแล้วพอดีไอแวนมันเห็นว่ามันมีรถไอพวก NTR มันอุ้มกับซาเวียใช่ไหมไออุ้มกับใครนะแวนอุ้มกาเซียสเหรอ
ใช่อุ้มกาเซียส
NTR อุ้มกาเซียสอยู่แล้วมันบัฟกันมันบัฟกัน
ตอนแรกอะตอนที่
จอดตรงรถเราเลย
ผ่านหลังกูคันหนึ่ง
เออนั่นแหละมันบัฟกันเพื่อนเราเข้าใจผิดเพื่อนสรุปเขาบัฟกันไม่ได้เกี่ยวส้นตีนที่อะไรกับเราเลยแค่นี้เพื่อน
ใคร
กูตกใจเหมือนกันเชี่ยใครพวกแก๊งพวกกูไปบัฟเฮียอะไรวะ
โอเค
ไม่น่าละ
แค่นั้นเพื่อน
เกิน
ตามนั้น
อะไรอะพี่ตอนผมนอนผมยังงงเลยเชี่ยด่ากันเลยเหรอ
กูเฮ้ยไอ้ดอกมึงด่ากันเลยเหรอวะไม่เป็นไรเอาเคลียร์ไปเอาต่อไปกลุ่มเราขาดใคร
ปกติเรือนมีแค่พี่เหนียวคนเดียวพี่
พี่เกียร์ครับพี่เกียร์
เกียร์หนึ่ง
กลุ่มเราครบนะเก้านี่กลุ่ม
ใคร
เราครับไปที่ไอ้มาร์ค
ไอฮานอยู่ไหม
กลุ่มนี่ใครกลุ่มหลวงใครเพื่อน
ตอนวอล์ก
แต่อันเก่า
ใช่สองคนครบแล้วดิก็แปดเนี่ย
ไม่เยอะไม่เยอะตอนนั้นไม่น่า
ขาดพี่เปครับพี่
เกิน 2-3 M อ่ะ
ใครครับใคร
ครบครบครบ
ไอแซมอยู่ไหน
ใคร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 
ไอ้มาร์คมา
พี่คุณคน
พี่คุณครับพี่คุณ
2-3 M พี่เหนียวก็เยอะอยู่แล้ว
แซมส่ง
มาเข้ากลุ่มช้าในสัตว์ฉลาดนะ
ไม่เออถ้าเป็นร้อยก็ดีนะ
มาประกบทันพอดีเลยนะมึง
เพราะว่าผมใส่ถ้าผมจำไม่ผิด
ไวนะมึงไวนะมึงบอกให้ไวนะมึง airdrop ไม่ได้มาแต่วิ่งเข้ามาประกบทันนะมึง
ผม over ตอนนั้น
โอเคก็เคลียร์ถ้าบอกว่ามีแค่เกียร์จอห์นวอล์กไปเตียคุณ แต่ตอน airdrop จริงมีคนมาช้ากูบอกให้กูละหนึ่งแต่มีช้ากูอีกไม่ได้เล่นอ่ะ
คือพี่จะจับไปแล้วพี่ถ้าพี่จับก็ให้มามอบแค่นั้นแหละแล้วถ้าปล่อยก็ปล่อยแค่นั้น
ไม่อะไรปล่อยไว้ก่อนกู mark หัวไปแล้ว เอาไม่เป็นไรเคลียร์แล้วเสริมเข้ามารวมคุยหน่อยดิ airdrop เมื่อกี้คือภาพที่พี่มาถึงแล้วอ่ะคือพี่ว่าปัจจัยมันก็ยังเป็นแบบเดิมเว้ยคือพวกมึงกระจายกันเล่นมากๆเลยเว้ย คือมึงกระจายกันเล่นแล้วกลายเป็นว่ามึงกระจายไปแบบว่ามันกระจายไกลเกินไปอ่ะ คือถ้าเกิดพี่ว่าถ้ามึงจะไปอ่ะมึงควรเรียกคู่ buddy มึงไปแล้วเผื่อๆมึงต้องเรียกอีกคู่ไปด้วยอ่ะกูคิดแบบนั้นนะเพราะว่าอย่างภาพเมื่อกี้กลายว่าพอกูต้องวิ่งคอยกด shouting กดยาวิ่งมายิงช่วยมึงแล้วกูตะโกนเรียกพวกมึงกลับไปให้อยู่รวมกันอ่ะกลายเป็นพอพวกมึงกลับไปได้กูโดนจับแทนเพราะกูวิ่งมาเรียกมึงแล้วกูยิงให้มึงแล้วกูโดนยิงแทน อันนี้เข้าใจใช่ปะคือภาพเมื่อกี้คือพี่ไม่รู้ว่าระบบ buddy มึงเล่นไงนะเพราะว่ากูมาตอนมึงเริ่ม fight ไปแล้วแต่ที่กูเห็นเลยคือมึงกระจายชิบหายเลย กระจายกันแบบว่า มันไม่ใช่ buddy อ่ะกูดูแล้วมันไม่ใช่ buddy อ่ะเพราะกูยังเห็นมันมึงยังตัวตัวอยู่เลยอ่ะ คือวาง buddy แล้วอ่ะมึงต้องเล่นกับ buddy มึงดิวะไม่ใช่วางไปแล้วมันก็วางไปงั้นๆแล้วมึงก็ไม่ทำอ่ะ ไม่อย่างงี้จะวางไปทำไมวะหรือแบบว่าไอ้คู่สามอ่ะ ทีมสามคนมึงอ่ะ คือถ้ามึงจะฝ่าไปชุบเพื่อนมึงก็ควรจะเรียกสามคนมึงไปหรือจับคู่อีกคู่ข้างๆมึงไปปะ ไม่ใช่มึงแบบมึงฝืนไปคนเดียวอ่ะมึงจะ sense play ถามว่ามันทำได้มันทำได้เว้ยแต่สุดท้ายแล้วมันเป็นยังไงอ่ะสุดท้ายเป็นมึงหลุดไปตายหรือว่ามึงหลุดไปตัวมันหรือมึงไปหลุดไปโดนเขาลุม2 1 3 1อ่ะแล้วงี้วาง buddy ทำไมวะ นี่แค่ airdrop มึงยังใช้ระบบ buddy ไม่ได้เลยอ่ะ แล้วสถานการณ์จริงมึงจะใช้ระบบนี้ได้ไงวะ ไอ้เหี้ยนี่คือมันคือ basic แล้วนะเว้ย คือกูถึงบอกว่ามึงแม่งจะสุดยอดความสามารถมึงจะตีได้ทุกท่าเหี้ยอะไรกูไม่สนนะแต่ตอนนี้คือแค่มึงเล่นคู่กันมึงเล่นไม่ได้อะ แล้วมึงจะแล้วจะให้วางมาทำไมวะเนี่ยถ้าวางแล้วมึงไม่ทำอะ ไอ้เหี้ยแล้วถึงพอถึงเวลามึงต้องเอาสถานการณ์จริงพอมึงแพ้มึงก็เซ็งมึงก็นอยมึงก็เบื่อมึงก็แบบนู่นนี่นั่นกันมึงก็ท้อเหี้ยต้องมานั่งแก้ไม่รู้จบอีกก็ไม่รู้ต้องแก้ตรงไหนถ้ามึงไม่เริ่มตั้งแต่ basic แบบนี้แล้วมึงจะเริ่ม fight ใหญ่ได้ไงวะ ไอ้เหี้ย fight ใหญ่มัน40-40นะเว้ย ไอ้เหี้ยนี่แม่งแค่ airdrop อะแค่ให้มึงเล่นคู่กันมันยังไม่คู่เลยอะ มึงอย่าต้องให้มานั่งจี้รายบุคคลดิวะไอ้เหี้ยมัน มึงเป็นกันขนาดนี้แล้วอะมันไม่ต้องมานั่งจี้กันขนาดนั้นแล้วปะแค่เล่นคู่เองไอ้เหี้ย แล้วคือปัญหาคือถ้ามึงเล่นคู่กันแล้วมึงรู้สึกว่าคู่มึงไกลอะมึงแค่ตามคู่มึงกลับมาอยู่ในไฟเว้ยไอ้เหี้ยแม่งง่ายมากอะ แต่มึงไม่ทำกันเลยอะไอ้เหี้ยมึงมัวแต่แบบ มึงมัวแต่ทำอะไรแบบเดิมๆกันทั้งที่มึงรู้ว่าแบบนี้มันทำไม่ได้มึงก็จะทำกันอะ ไอ้เหี้ยอย่างที่บอกว่ามึงก็เห็นแล้วอะไอ้เหี้ยชิงเก้าอี้มันมีคนพร้อมชิงนะเว้ย ไอ้เหี้ยแล้วตอนนี้เขาก็เห็นอยู่ว่าพวกมึงไม่พร้อมอะ แล้วปัญหาคือเมื่อไหร่มึงจะพร้อมวะ มันต้องเมื่อไหร่อะ เข้าใจใช่ป่ะไอ้เหี้ยคือไม่อยากจะมานั่งพูดอย่างนี้กับพวกมึงให้มึงเสียความรู้สึกกันไว้แต่ว่าไอ้เหี้ยมันแค่ระบบ buddy เองเว้ยมึงช่วยหน่อยช่วยกูหน่อยดิวะ ไอ้เหี้ยแบบนี้ต่อให้เป็นใครมันก็เล่นกันไม่ได้เว้ยถ้ามึงเล่นระบบคู่แค่ buddy สองคนมึงยังเล่นกันไม่ได้อะ ไอ้เหี้ยถ้ามึงเล่นกันไม่เข้าขากันหรือมึงคุยกันไม่รู้เรื่องมึงก็ไป training ดิคู่มึงอะคู่3คนคู่2คนมึงอะมึงลองเล่นดิให้มึงคุยกันอะ ไอ้เหี้ยแม่งง่ายสัตว์เลยนะเว้ย มึงช่วยแก้ไขกูตรงนี้หน่อยดิ ไอ้เหี้ยแบบนี้ต่อให้สั่งไงมันก็ไม่ได้ผลน่ะมึงต้องแก้ไขตรงนี้ให้หน่อยอะ กูขอซ้อมวันอาทิตย์ต้องไม่เห็นอย่างนี้แล้วนะเว้ย ระหว่างเนี้ยมึงจะไป train มึงจะเหี้ยอะไรกันมึงจะคุยกันมันเอาจริงพูดตรงมึงไม่ต้องไป train เหี้ยอะไรเพิ่มเว้ยมึงแค่สื่อสารกันอะ คือแม่งง่ายสัตว์อะแม่งง่ายชิบหายเลยเฮ้ยมึงเปลี่ยนปืนเฮ้ยมึงถอยมาเฮ้ยมึงลึกไปเว้ยเพื่อนเฮ้ยมึงช่วยกูหน่อยเฮ้ยมึงชุบเลยกูยิงให้ ไฟแม่งก็มีอยู่แค่เนี้ย นี่ยังไม่ได้ให้มึงปัก EMP เลยนะ นี่มึงยังไม่ได้โดนตัดเสียงด้วยนะ มึงช่วยเล่นให้มันในนี่กันหน่อยดิให้มันแบบให้มันรู้ใจกันกว่านี้หน่อยอ่ะมันมั่ว คือเมื่อกี้กูว่าต่อให้ X มันเยอะกว่าเลยก็ตามกูไม่ได้สนเลยอ่ะกูมองว่าเรามั่วเว้ยมันกระจายกันเหมือนเดิมภาพที่มึงแพ้ในไฟก็เป็นแบบเนี้ยมันก็ชอบกระจายกันแบบเดี๋ยวตรงนั้นไปปิดตรงนู้นเดี๋ยวนี้ไปปิดตรงนี้เดี๋ยวนั้นแวะไปตรงนู้น อะไรอย่างเงี้ย มันก็ภาพเดิมอะ ภาพเดิมเลยที่เราแพ้ภาพเดิมเลยแบบเป็นแบบนี้อีกแล้วอะ วันอาทิตย์นี้เดี๋ยวกูว่าจะนัดไม่ดีเคก็ไอ้นี่ซ้อมนะไว้วันอาทิตย์เนี้ยน่าจะว่าจะนัดดีเคไม่ก็ซาเวีย จะชวนเขาซ้อม40-40ไอ้เชี่ยไม่อยากเห็นภาพนี้แล้วนะแล้ววันนั้นอ่ะมึงต้องอัดคลิปทุกคนนะ เดี๋ยวจะดูเป็นรายคู่มันจะดูง่ายกว่าไม่งั้นต้องมานั่งดูรายบุคคล40คนไม่ไหว ปวดหัวตายห่าเดี๋ยวดูไปพวกรายคู่แล้วก็ราย3คนแค่นั้นน่ะ ทีนี้ส่วนตรงนั้นถ้ามึงไม่ได้กูก็ต้องมานั่งบ่นอีกอ่ะมึงช่วยแก้ไขให้หน่อยนะเอาแค่ระบบแค่ตรงเนี้ยเอาแค่ตรงเนี้ย ถ้าตรงนี้มันได้ถึงเวลาทีนี้พอกูจับมึงโยนเข้าเล่น5คน7คน8คนมันง่ายแล้วไง เท่านี้แหละแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวกูมาเก็บเงินแดงใครรู้ว่ายังไม่เสร็จก็ไปทำอย่างที่บอกอะว่ามันแต่ละกลุ่มอะ5 กลุ่มมันต้องส่งกลุ่มละ3.6 ล้านอะกลุ่มไหนไม่ครบกูเก็บเป็นเงินเขียวเพิ่มตามส่วนต่าง มึงไม่มีมึงก็ต้องไปหามาตามที่คุยกันไว้อะ นี่ก็หย่อนให้พวกมึงสุดๆแล้วอะ นี่แหละเท่านี้แหละฝากพวกมึงด้วยแค่นั้นแหละมึงไป จัดการตัวเองกันเถอะใครมีอะไรที่ต้องไปจัดการยาใครยังขายหมดก็ไปจัดการเลย ไอ้หลงไม่ได้มึงจะต้องคุยเรื่องแก๊งอะไรเพิ่มเติมอีกป่ะเพื่อน
ไม่มี
เออเท่านี้แหละแค่เรื่องคู่กูขอแค่เรื่องคู่เว้ยไปทำการบ้านให้กูหน่อย มึงไปแก้ไขกูหน่อยเว้ยถ้ามึงรู้สึกว่าคู่มึงยังไม่เข้าขากันหรือมึงยังไม่คุยกันอ่ะมึงช่วยหน่อยเว้ย คือมึงจะเป็นคนพูดไม่เก่งมึงจะเฮี้ยอะไรกูไม่รู้อะแต่วันนี้มึงต้องพูดอะ แค่เล่นสองคนอะมึงต้องพูดให้กูแล้วแหละ เท่านี้เลยครับเท่านี้เลยไปเลยเหอะแยกย้ายเหอะ
พี่เฉินครับขอ
ครับสภา
อย่างหนึ่งได้ไหมครับ
ครับ
แป๊บนึงนะครับหนู
ว่าไงครับ
หนูจะพูดว่าเรื่อง report สภาค่ะคือ หนูอยากให้แบบไม่ว่าจะคนใหม่คนเก่าอะค่ะคือแบบมีอะไรคือแบบช่วย report สภาได้ไหมไม่ว่าจะแบบรถเฉี่ยวรถชนวันนี้เข้าเมืองมาทำอะไรหรือแบบว่าไปพบไปเจออะไรมาหรือแบบแค่แบบรถเหยียบเท้าอย่างเงี้ยค่ะคือแบบช่วยส่งข้อมูลบอกสภาได้ไหมไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
อะไรที่คิดว่าจะเป็นเรื่อง
มันไม่จำเป็นต้องว่าเป็นเรื่องอะค่ะพี่เฉินอย่างน้อยคือแบบว่าสภารับรู้ว่าวันนี้ลูกบ้านเข้ามาทำอะไรเรามีฐานข้อมูลในแต่ละวันว่าลูกบ้านทำอะไรเจออะไรมาอย่างเงี้ย
เช่นสมมติว่าวันนี้ผมไป airdrop ช้านับไหม
แล้วแต่พี่เลยค่ะพี่จะแบบเอ้ยวันนี้พี่มีข้าวอยู่แบบ3 จานเองแบบทำไงดีอะไรเงี้ยอย่างงี้ก็ได้ค่ะ
พี่เฉินเอาเรื่องไอ้เขียวนะง่ายสุดเมื่อวานอ่ะให้เขียวอธิบายดีแล้วรู้ว่าอย่างเงี้ยต้องแจ้งไหม ไอ้เขียวลองอธิบายหน่อยก็ได้
ไเขียวแจ้งมาแล้วค่ะ
ไอ้เขียวลองเรื่อง รู้แล้วแต่หมายถึงว่ามันคือแก๊งเราอ่ะ คือแก๊งเรามันส่วนมากมันมีอะไรก็ปล่อยให้ทุกแก๊งตลอดอยู่แล้วไงก็เลยจะมาเนี่ยตรงกลางว่าอันไหนคือที่มันต้องแจ้งหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยเพราะว่าถามใครก็บอกช่างมันช่างมันช่างมัน
ว่าแล้วเขียวมึงพูดเลยอ่ะ
จุด10เมื่อวานผมจะลงไปแทงแล้วปล้นใช่ไหมครับแล้วคือ เขามากัน2 คนมีผู้หญิงลงไปขายยาแล้วก็มีคนอยู่บนรถ คือผมจังหวะที่ผมกำลังลงไปแทงอ่ะคือคนบนรถเขาชนผม ก็คือผมกำลังจะอีโม แต่เขาบอกว่าไม่ได้ตั้งใจครับผมก็ บอกไปว่าไม่เป็นไร
เรื่องแบบเนี้ย แล้วก็คือกลายเป็นว่าไอ้เขียวก็โดนก็คือต่อจากเหตุการณ์นั้นใช่ไหม
ใช่ครับโดน
X มันก็มาต่อที่จุดเหมือนเดิมแล้วก็โดน X แทนไง แต่เหตุมันเกิดจากว่าเขาอะ เลือกที่จะขับรถชนไอ้เขียว เขาเข้าใจไหมพี่ ทันที่เขียวต้องได้เงินก้อนนั้นแล้วก็ได้แล้วก็ออกได้ด้วยอะไรเงี้ย
แต่กลายเป็นเขียวโดนจับแทน
ใช่แล้วก็โดนก็คือเอาจริงถ้าเป็นแก๊งอื่นโดนหมดไปแล้วอะแต่ว่ามันเป็น X เขาเลยเขาปล่อยอะ
ไม่เป็นไรมึงแจ้งสภาไว้ เรื่องทั้งหมดเอาให้พวกมึงเข้าที่อ่ะเดี๋ยวเคลียร์มันให้หมดทุกๆเรื่องกับทุกๆแก๊งนั่นแหละ มึงเอาให้พวกมึงเข้าที่ก่อนตอนเนี้ย กูบอกตรงๆว่าเผลอเขามากระทืบมึงหน้าแลนกูบอกว่าเผลอๆมึงตอนนี้มึงไม่เข้าที่อ่ะมึงยังโดนซะด้วยซ้ำ กูถึงบอกกูอยากเร่งระบบ buddy ของมึงให้มันเข้าที่ไวๆเว้ย เฮียมึงชอบแบบว่าแบบเนี้ย เฮียสถานการณ์ที่แบบว่ามึงอยากจะสู้แต่มึงแบบว่ามึงต้องกักๆอ่ะ ถึงบอกมึงต้องทำให้มันเข้าที่ให้มันไวๆได้แล้วเฮีย ทุกแผลที่มึงเคยเจอเกิดขึ้นอ่ะเดี๋ยวเอาแม่งคืนให้หมดอ่ะไอ้เฮียแต่มึงต้องเข้าที่ให้ไวๆได้แล้วเว้ยเอาแค่ตัวเราก่อนตอนเนี้ยไอ้เฮีย แค่ระบบส้นตีนเราแค่นี้แม่งยังไม่ได้เลยไง ถูกปะล่ะเฮียมีตั้งกี่แก๊งที่ทำของมึงไว้ เฮียมึงต้องเข้าที่ได้แล้วถึงเวลาพอมึงเข้าที่อ่ะมันจะเรื่องเฮียอะไรก็เอาหมดอ่ะ แต่ตอนนี้เพราะมันไม่เข้าที่เว้ย พูดตรงพังไปตีผมพังไปตายอ่ะ ถูกปะล่ะไอ้เฮียแค่สองคนเรายังเล่นกันไม่เข้าที่เลยอ่ะมันจะไปคาดหวังอะไรกับ40วะ อยากเอาคืนอ่ะทุกแผลอ่ะเดี๋ยวอีกหน่อยใครจะสะกิดเฮียอะไรได้หมดอ่ะติดให้ทุกเรื่องอ่ะแต่มึงเอาเราให้เข้าที่ก่อน เอาให้แม่งลงตัวสักทีไอ้ที่วางกันไว้เนี่ย จะได้ลุยกันสักทีเว้ยเฮีย กูก็อั้นไอ้ที่หลงก็มีเรื่องที่มันอั้นพวกมึงก็มีเรื่องที่มึงอั้นอยู่เหมือนกันถูกปะล่ะ ถึงเวลาจะได้เอาคืนแม่งให้หมดทีเดียวไอ้เฮีย ตามมาแหละระหว่างนี้มึงกำหมัดอย่างที่กูบอกมึงกำหมัดอย่างเดียวกับทุกๆเรื่องมึงเก็บไว้เลยไอสัตว์จะกับแก๊งไหนก็ได้ไอ้เฮียมึงกำหมัดไว้ แล้วมึงเอาเราให้ลงตัวให้เร็วที่สุด เราจะได้ลุยกันสักทีเว้ย
อืม แต่สี่ทุ่มอย่าลืมนะวันนี้อาจจะเป็นวันแรกด้วยมันเลยช้าแต่ว่า วันหลังเข้ามารอหน่อยพี่ทุกคนอ่ะ
เออแล้วก็เสริม AirDrop หลังจากนี้ก็ก่อน4
ครับผม
ทุ่มมาเป็นไปได้มา standby เลยเราจะเล่น AirDrop เพราะอย่างที่บอกว่าจะซ้อมเป็นระบบ buddy เฮี้ยนั่นแหละอย่างน้อยซ้อมเรื่องไปด้วยในตัว มันจะได้เข้าที่ไวๆ แล้วถ้าไปซ้อมต่างหากส่วนตัวคู่มึงอ่ะก็แล้วแต่ แต่ถ้าไปซ้อมส่วนตัวแล้วมึงยังตีเหมือนเดิมวนๆตีเกิดตีเกิดอย่าซ้อมไม่ได้เฮี้ยเลย เสียเวลาเอาเวลาไปนอนไปทำอื่นเถอะ ถ้าซ้อมแล้วมึงยังไม่คุยกันอ่ะอย่าซ้อม เสียเวลาเฮี้ยๆไปทำอย่างอื่นซะ ไปฟาร์มดีสักกว่า แต่ถ้ามึงไปซ้อมแล้วมึงคุยกันอ่ะเออมึงไปซ้อมเลย สภามีอะไรแจ้งเพิ่มอีกไหมครับ สภาของฝั่งดูไว้ตอนนี้ผมขอยังไม่ค่อยแจ้งอะไรมากนะผมเอาแจ้งเท่าที่ไอ้นี้ไปก่อนแล้วพอดีแก๊งผมตอนนี้มันโฟกัสกันหลายอย่างอะ แล้วผมไม่อยากมานั่งสนใจเรื่องพวกนี้เลยอะเอาง่ายผมมองผ่านเรื่องพวกนี้ทั้งหมดอะ
อืม
ผมอยากโฟกัสเรื่องของแก๊งก่อนนะตอนเนี้ยมันมีเรื่องของที่ผมวางระบบกันใหม่ด้วยไง
ถ้าถาม อ่าได้ค่ะพี่ ได้ได้ได้ค่ะแต่
คือการว่าผมมานั่งแจ้งพวกนี้กลายว่ามันเหมือนกับ เรียกว่าไงอ่ะมันเหมือนกับ ผมยิ่งย่ำอยู่กับที่ไปเรื่อยกลายว่าที่ผมวางกันมันก็ไม่คืบหน้าสักทีอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นว่าถ้ามีอะไรผมแจ้งละเอียดอยู่แล้วไม่ต้องห่วง แต่อะไรพวกเนี้ยผมขอผ่านๆไปก่อนแล้วกัน
ได้ค่ะได้แต่ อย่างน้อยคือแบบว่ามีอะไรแบบ เรื่องการเคลื่อนไหวแก๊งเนี่ยค่ะหมายถึงแบบว่าพี่เข้าเมืองมาคือแบบทำรายการอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ได้แต่แค่นึกไว้ว่าถ้าสมมติวันหนึ่งอะค่ะข้อมูลที่มันจะต้องใช้อะ มันไม่มีซึ่ง หนูอยากให้รักษาสิทธิ์ของ
เข้าใจครับเข้าใจเอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวทุกครั้งที่เวลามีอะไรผมจะคุยรวมกันแบบนี้แหละสภาก็มายืนฟังได้เลยโอเคไหม
ผลประโยชน์ของ โอเคค่ะได้
ถ้าวันไหนไม่มีอะไรก็แปลว่ามันไม่มีอะไรเลยเพราะช่วงนี้มันก็ไม่ค่อยได้มีอะไรจริงๆครับ
โอเคค่ะได้ได้ นะคะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับไม่อยากแจ้งเรื่องไร้สาระให้มันเสียเวลากันทั้งคู่ แต่ถ้ามีอะไรก็จะรวมแบบนี้แหละครับสภาก็ยืนฟังได้เลยครับน่าจะได้ report ครบที่สุดแล้วเพราะเวลาคุยผมคุยกันทุกเรื่องอยู่แล้ว ประมาณนี้ครับสภามีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
แล้วก็เรื่องภาพหลักฐานด้วยนะครับถ้ามีอะไรรบกวนแบบว่า F12 หรือถ่ายรูป ไว้ให้ทีนะครับ
ได้ครับครับได้ครับ
นะครับแค่นี้นะครับพี่ส่วนเรื่องอื่นเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเดี๋ยวหนูแจ้ง
ได้ครับผมครับ
มีอะไรอีกไหมครับพี่ พวกเรา
ไม่มีแล้วส่วนของเราเท่านี้ครับฝากเรื่องคู่อ่ะมึงถ้ามึงจำคู่ไม่ได้มึงบอกดิเฮีย กูย้ำให้อีกรอบ คู่3คนบาร์นี่ชโดสนุกคู่2คนเปติโย คู่2คนดาวแซมคู่3คนต้นเกียร์โดนัท คู่2คนเปิดเลสคู่3คนนิลาโจแฟง คู่2คนจอห์นนี่ดาร์ต คู่2คนบ๊อบอาคุณคู่2คนจงแทคู่2คนสกายซีโร่คู่2คนซูก้าเขียว คู่2คน Bunreuang ฮานคู่2คนวากิวซูเฟ่คู่2คนปอนมาร์คแล้วก็คู่2คนสุดท้ายคือคิโรพร
เฮ้ยพี่เฉยครับถามอย่างพี่ถ้าสมมุติว่าคู่เราแบบว่าวันนี้ไม่ได้มาเล่น
ว่า
airdrop อะแล้วคือคนที่แบบอย่างเช่นผมเนี่ยพี่คุณไม่มาเนี่ยผมต้องทำไงก็คือเล่นคนเดียวหรือว่าให้เป็น regroup กับเพื่อน
ไปจับเข้ากลุ่ม3กลุ่ม3ไหนก็ได้กลุ่ม2 ไหนก็ได้ให้มันเป็น3อ่ะมึงเข้าไปจับได้เลย
โอเคครับ ได้ก็คือกลุ่มไหนก็ได้เลือกจิ้มไปเลยใช่ไหมครับจังหวะนั้น
กลุ่มไหนก็ได้มึงจับเข้า3 ไปเลย
โอเค ได้ครับได้ครับ
แบบนี้เลยง่ายกว่ามึงจะได้เริ่มฝึกไปในตัวอย่างน้อยเอามึงไอ้เฮียคุณไม่อยู่ไอ้คุณโดนอุ้มไปหรือเฮียก็ตามอย่างเงี้ยอย่างน้อยมึงก็เล่นคู่คนอื่นได้ปะ
ได้ครับพี่รู้เรื่อง
เพราะหลักพอยที่มันถูกตั้งขึ้นมาแค่ต้องการให้มึงสื่อสารกันเลยเว้ยถ้ามึงสื่อสารกันอย่างที่กูบอกอะ3คนมึงสู้มันสบายเว้ย3เจอ3อย่างเงี้ย3เจอ2เงี้ยเฮ้ยมึงสู้มันสบายอะถ้ามึงคุยกันอะ skill play ก็ไม่ได้ด้อยกว่ามันเลยก็พอๆกันแต่แค่มึงไม่คุยกันเว้ยปัญหาตอนนี้มันถึงต้องทำแบบนี้เว้ย ขนาดทำแบบนี้มึงยังไม่คุยกันเลยมึงคิดเอาแล้วกัน นี่แหละเท่านี้แหละวันนี้เท่านี้แหละ มีใครจะเสริมอะไรอีกไหมล่ะมีเรื่องอะไรที่ต้องเพิ่มเติมอีกไหมมีอะไรที่มันตกหล่นไหม แล้วก็มีเรื่องไอ้ skin ไอ้นี่มาแล้วใช่ไหมเดี๋ยวกูเอาไปขายน่าได้เงินแต่กูจะว่าจะเก็บไปก่อนตอนนี้คนแม่งแห่ขายเยอะไอ้ดำบอกอันละแสนใช่ปะ เดี๋ยวกูรอเก็บไว้ขายน่าได้เงินเข้ามาอีก หน้าก้อนใหญ่อยู่ กูมี1,000 เหรียญอะ
เดี๋ยวพี่ดูตู้ก่อน
น่าได้ขึ้นมาอีกเยอะ แซมเพลเหลือกี่ขวดแซม
ตอนนี้ประมาณ7,000 กว่าพี่ 8,000 ประมาณนี้ครับ
แซมซื้อมาสัก20,000เผื่อคนในแก๊งจะมาตัดซื้อ เอามาอีก20,000 ขวดเท่าไหร่แซม สภาเพล20,000 ขวดเท่าไหร่ครับ
23.4 พี่
23.4 นะ แซมเอาเงินที่พี่นะ
ได้พี่ได้
แล้วก็พรุ่งนี้พวกมึงเข้ามากันหน่อยนะเว้ย เราจะได้ black market สิทธิ์พวกมึงทุกคนแล้วก็ช่วยหาสิทธิ์ด้วยเราซื้อขึ้นมาทั้งหมดเพื่อจะเอาไวเบเก็บไว้พวกมึงทำบูปินแล้วจะซ่อมบูปินที่มึงเสียกันไปให้มีทุกคนคนละ5เหมือนเดิม พรุ่งนี้ไม่เข้ามาช่วยแลก
วันศุกร์วันศุกร์พี่
วันศุกร์ไม่เข้ามาปรับ300,000ตามที่คุยกันไว้ พอแค่ให้มึงเข้ามาช่วยแลกสิทธิ์เนี่ยแค่ศุกร์เสาร์เนี่ยขอแค่เข้ามาช่วยแลกแค่นั้นเลยเว้ย ไม่มาขอ300,000วันซ้อมไม่มาขออีก300,000จบ ซ้อมแค่วันอาทิตย์วันเดียว เข้าใจทุกคนนะทีนี้ไม่มีใครบอกไม่รู้แล้วนะ airdrop 4 ทุ่มเล่นช่วงนี้ ไม่มา150,000เอาเคลียร์หมดนะ ไปที่เหลือแยกย้ายครับแยกย้ายหมดแล้ว แยกย้าย
พี่นะครับ
พี่เกียร์ขายยาหมดยังครับพี่
แต่ดอกสี่ทุ่มไม่มีผลจริงนะเว้ย
พี่เฉินครับเอาของแล้วครับพี่
ใช่มันได้ซ้อมเยอะแวนมันได้ซ้อมเยอะครับ airdrop 4 ทุ่มอ่ะมันได้ซ้อมเยอะ
ไม้พร้อมกัน
ไม่ได้ซ้อมพร้อมกันนะ40 คนอ่ะ
ไม่เป็นไรเนี่ยเดี๋ยววันนี้พี่ก็ช้าเองด้วยพี่ก็พลาดด้วยล่ะ
ได้มา430,000ของผมผมก็ขาย70ไป
ได้มาได้มาได้มา
1315
ไอจอน20แล้วเป็นไงบ้างวะ
พี่เสร็จแล้วครับพี่ชายต่อเลย
1318น้อง
เดี๋ยวเอาเงินแดงพี่เดี๋ยว
พี่
โดกูพร้อมส่งดิวะ
1318เหรอพี่
พี่โดคิด 1318ไอ้กูพร้อมส่งดิวะเหลือเลย
พี่พร้อมส่งตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนี่ย
ถูกน้อง อันนี้คือแบบว่าแถม
1122พี่โด
เอาคำต้องใช้
มากิมามา
ชิว
ไอ้บ๊อบพี่ก็ส่งวันอาทิตย์นะ ไม่เพราะของพี่มันมีส่วนเกินที่แบบว่าเป็นของที่เราเคยไปโป้มาด้วยอ่ะ อีกหลายอีก20 กว่าขวดแล้วกะว่าว่างๆเข้ามาขายให้มันจบๆ10 กว่าขวดเอง
พี่ได้ขายพี่เฉินยังไม่ถึงวันเลยเสร็จแล้ว
เลสเอาเงินมาก่อน
ก็ถูกเนาะอย่าพูดอย่างนั้นเลย
กาย
หาว่าขิงกันไหม
ฮะ
พี่ได้ขายจุด10ไหม
ขายอย่าพวกนี้เงินแดงพวกมึงรับไปไว้อยู่ปะได้บ้างปะ
กูเหลืออีกนิดเดียวเอง
เงินแดงได้รับปะรับได้ปะ
เหลือ1 นาทีเหลือ1 นาทีเหลือ1 นาทีจุด10เหลือ1 นาที
รับปะ
จุด10มา46จุด10มา46
ก่อนนะที่8ปะ
พี่บอกว่าอะไรนะพี่จะขายบัตรนั้นถูกไหม
ใช่ใช่ใช่จะขายแต่เก็บไว้ก่อนรอราคาแล้วก็ค่อยขายทีเดียว
เปล่าพี่เปล่าพี่เปล่า
พี่กระเป๋า1318
เฮ้ยเอางั้นเอาเงินไว้กายเลย
อันนี้ห้ามขายอันนี้ห้ามขายอันนี้ของผม
เฮ้ย
เอาไปแลกเอาไปแลก
เปล่าแล้วครับ
เชีย
พี่โทรเปล่าอะไรพี่
ขวาพญายมอะไรนะน้อง
พี่โทรเปล่าอะไรพี่
ใช่ใช่
เชีย ให้เขาเรียกเตงว่าอะไรอ่ะเต้ากินเหรอ เขาต้องเรียกว่าอะไรไหมอ่ะ
เอาไปแลกพี่เอาไปแลก
เจ้าฉี
ไอเกียร์ขายยาหมดยัง
มาแล้วพี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แน่ใจ
ไปขายไป
รีบไปไหนสัตว์
พี่เฉินไอ้
บ๊อบ
ที่ผมลาวันอาทิตย์อะคือให้จ่ายเลยหรือเปล่าหรือว่ากลับมา
เดี๋ยวค่อยกลับมาค่อยเคลียร์เพราะพี่จะเช็ควันนั้นเลย
เงินค่าเพลงใช่ไหมพี่
แซมเอาเงิน 23.4 ล้านถูกไหมเอ้ย23 ล้าน 4 แสน
ใช่ใช่พี่
ซื้อมาเลย20,000 ขวดแล้วใครมาซื้อไปก็เหมือนเดิม
ได้ครับ
ฝากประกาศในดักแชทไปเลยด้วย ฝากประกาศดักแชทด้วยว่าให้ใครจะมาซื้อที่แซม
พี่เฉินครับโกดคีนี่ขายได้เลยใช่ไหม
โกดคีรอก่อนได้ไหมโกดคีรอก่อนได้ไหมพี่ตอนนี้หมุนเงินไม่ทันว่ะ
มาแล้วนะเด็
ไม่พอ
ลงไปพักแล้วพี่วันนี้เราได้ครับ
เปล่าอะไรเปล่าอะไร
พี่พักพี่
ขอบใจมากโทนี่ขอบใจมาก
นะพี่
ไม่ขายไม่ขายไม่ขายของน้องให้ไม่เคยขาย เอาอะไรนะ
162
พี่ต้องได้เงินอะไรวะค่าอะไรวะโกดคีอะไรที่อยู่ที่เราอะเท่าไหร่วะเอามาหน่อยพี่ไม่ได้เอาใช่เหรอวะ โอเคให้แล้วก็ให้แล้ว
23 ล้าน 4 แสนถูกปะ
อ๋อครับพี่ใช่ครับ
โอเคครับ
ให้ครบยังไงบ๊อบเห็นมันก่อนไอคอนบอกไอคอนยังไม่ได้ ไอ้เหี้ยบ๊อบอมแล้วไอ้เหี้ย
โทนี่
ไม่เอา